ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีตุลนะครับในสัปดาห์หน้านั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่ง นะครับยุ่งยุ่งอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับทั้ง ในเรื่องของงานหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ยังมา จุกจิกยุ่งยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองอยู่เหมือนกันตั้งใจฟังนะครับ สัปดาห์หน้าชาวลัคนาราศีตุลนั้นดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์โคจรไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ อังคารอยู่กับศุกร์นั้นเป็นคู่มิตรใหญ่ตีโกนถึงลัคนาราศีตุลคุณจะหาเงินหาทองได้เยอะ แต่ มีอะไรมาเบียดเบียนทำให้คุณเองนั้นจะต้องใช้จ่ายออกไป น่าจะมาจากเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องบริวารที่ต้องทำให้คุณนั้นจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายเงินหรือว่าต้องเอาเงินไปช่วยเหลือเขา ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าต้องบอกกับชาวลัคนาราศีตุลไว้แบบนี้ว่า เงินพอหามาได้แล้วพยายามจัด ให้มันเข้าที่เข้าทางอย่าได้ เอ่อเผลอเรอนะครับไปใช้เงินอะไรที่ผิดประเภทจะช่วยเหลือคนก็ต้องช่วยเหลือคนที่ดูแล้วน่าที่จะช่วยเหลือนะครับอย่าไปเขาเรียกว่าใจกว้างใจใหญ่มากเกินไปเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่ายังไงล่ะเหมือนกับให้ไปแล้วไม่ได้สิ่งใดตอบแทนกลับมาเลยนะครับทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกจุกจิกหรือหงุดหงิดใจไม่น้อยสัปดาห์หน้าระวังเรื่องเสียเงินเพราะคนอื่นไอหามันหาได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าดาวเกี่ยวการหาเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชะตาของคุณแต่มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสียเงินหรือเสียทรัพย์ให้กับคนอื่นเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเผลอๆก็ญาติพี่น้องเราเองนั่นแหละนะครับ วันจันทร์เป็นวันที่แฮปปี้สบายใจนะครับพอมาอังคารพุธนะครับสองวันนี้จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายใจขอให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาไว้สักนิดหนึ่ง พฤหัสนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของงานอาจจะเป็นในเรื่องของตัวงานหรือว่าโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ศุกร์เสาร์สองวันนี้เป็นสองวันที่ต้องระวังที่สุดที่เกี่ยวกับเรื่องเสียเงินตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปแล้ววันศุกร์และวันเสาร์จึงเป็นสองวันที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองเรื่องเสียเงินเสียทรัพย์ ขับรถขับราก็จะต้องระมัดระวังข้าวของของเราก็อย่าได้ให้ใครเอาไปหยิบยืมไปใช้เดี๋ยวจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังนะแล้ววันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆ happy ขึ้นนะครับวันอาทิตย์เป็นวันที่คุณเองนั้นรู้สึก happy กับสิ่งรอบตัวกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับเหมือนกับจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องวุ่นวายเข้ามาหาชาวลัคนาราศีตุลซินแสหมิงขอเตือนชาวตุลไว้แบบนี้นะครับว่า สัปดาห์หน้านี้คุณจะต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งคนหนึ่งทีเดียวนะครับต้องแก้ปัญหาในเรื่องของงานให้เอ่อให้ได้ดีแล้วยังต้องแก้ปัญหาในเรื่องของความรักจุกจิกด้วยเหมือนกับแฟนหรือคนรักของคุณนั้นจะกวนโอ้ยยื่นโนติสไม่พอจองพอใจถ้าจะต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วมันน่าจุกจิกน่าเวียนหัวก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุล ดูตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันมันจะมีเรื่องน่าเวียนหัวเข้ามามันจะไม่เวียนหัวได้ไงอ่ะ ดาวไปอยู่เล็งกะเล็งลัคนาทั้งสี่ดวงแล้วก็มีดาวพุธวินาศไปเล็งลัคนาด้วยเหมือนกับมีการหลุดขุดคุยเรื่องเก่าฟื้นฝอยหาตะเข็บมาให้ขัดใจยุ่งยากใจกันนี่แหละคือชาวลัคนาราศีตุลส่วนคนที่ยังโสดอยู่สัปดาห์หน้าก็ดูดีๆแล้วกันสงสัยคนที่มีเจ้าของมันจะมาชอบคุณเอามากเอามายเหลือเกินดูให้ดีนะชาวตุลทุกท่านนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี